สวัสดีจ้าเพื่อนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เจ๊ก็จะพาทุกคนมาขุดล่าสมบัติชุดคุณพ่อห่านป่ากัน จะมีแค่3ชิ้นนะ มีส่วนหัว มีส่วนตัว และ กระเป๋า เอาไว้ถือแหละ เป็นเหมือนของเล่นอะ ไป เจ๊จะพาทุกคนไปกดกันนะคะ มาดูกันว่าวันนี้เจมจะมีความเกลือไหม แต่บอกเลยว่าเกลือเหมือน รอบที่แล้วแน่นอน แต่รอบนี้น่าจะเกลือหนักกว่า โอเคเราก็เข้ามาแล้วนะคะ ก็เช่นเคยนะคะ ในสัปดาห์แรกนะคะ ก็จะมีการเพิ่มอัตรา drop นะคะ ในสัปดาห์แรกเท่านั้นนะคะ เราก็ไปเริ่มขุดกันเลยนะคะ สัปดาห์นี้กล่องจะปรากฏเยอะเป็นพิเศษนะคะ เรามาดูกันว่ากล่องแรกเนี่ยเจจะมาตอนไหนนะคะ มาแล้วจ้ากล่องแรก เป็นไง ไวเหมือนโกหกมะ เรามาดูกันว่ากล่องนี้เราจะได้อะไรนะคะ โอเค เราได้ตัวส่วนชุดมานะคะ เป็น กรอบม่วงเนาะ เท่ากับว่าเราจะเหลือแค่2ชิ้นนะคะ ก็คือหัวแล้วก็กระเป๋า มาต่อเลยชิ้นที่2 อย่าให้ปั๊มเสียเวลานะจ๊ะ ก็หางานอยู่นะเธอ ไม่ใช่ว่าแบบ แป๊บเดียวได้นะจ๊ะ มีเพชรด้วยกล่องที่3 โอเคเป็น หัวนะคะ เท่ากับว่าเราจะเหลือแค่กระเป๋า หลังจากนี้คือความพินาศค่ะ เพื่อนๆ เข็มปี่ นะ เจก็จะ คูณไปเลยค่ะ2คูณ2วิดีโอนะคะ ดูกันไปเลยจ้ะว่าเจมีความเกลือแค่ไหนนะคะ แล้วก็เดี๋ยว ไปเจอกัน ตอนสุดท้ายเราได้รองเท้ากัน เอ้ย ไม่ใช่ดิ เราได้กระเป๋ากันนะคะ มาจะแกสิ้นสุดการคูณ2มาเรื่อยๆนะคะคูณ2แบบวิดีโอแบบฟาดเลยนะคะ ก็ไม่ต้องสืบเนาะกล่องนี้เป็นอะไรกระเป๋า นะจ๊ะ แล้วกล่องนี้ได้เพชรด้วย แต่ได้เพชรก็ไปเท่านั้นเธอมันแบบเค็มปี่แกรอบนี้ฉันเค็มปี่สุดๆอะไรกระเป๋าแล้วเดี๋ยวจะเอาไปใส่ให้ดูนะจ๊ะว่า มันจะเป็นแบบไหนนะคะเป็นคุณพ่อห่านเนาะคุณพ่อห่านป่า ถือกระเป๋าใส่สูทนะคะเหมือนเขาไปทำงานเนาะ เขาไปทำงานในเมืองอะไรเงี้ย อ่ะ นี่นะคะ เห็นไหมเธอเห็นความเค็มปี่ของฉันไหม ฉันจะตายเอา อะไรขอเจ๊ขอทอด accessory ออกก่อนนะคะ เพื่อได้เห็นตัวชุดเนาะ แล้วก็เดี๋ยวมีกระเป๋านะ อ่ะเป็นไงน่ารักใครที่ชอบก็ไปขุดเลยนะคะส่วนตัวเจก็ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปเจด้วยนะคะส่วนตัวเจไปแล้วค่ะบ๊ายบายเค็มปี่มาแก